ละครแก๊งสามช่าอาทิตย์นี้มาบ่ายโมง พบสุดยอดจอมยุทธสามช่าฮาเหมือนเดิม แข่งเกมสามช่ามาดูแข่งวาดภาพที่จะหาน้ำตาเล็ด
โอ้ยปีกป้ามันสั้นขนาดนี้
ท้าคนชนคลิปกับบีบอยแบทเทิล ว้าวว้าวว้าวสุดอึ้งบ่ายโมงจ้า